นี่ไม่จะพูดถึงด้านจิตใจมานานแล้วนะ เลยยุ่งตั้งแต่การช่วยชาติอันเป็นด้านวัตถุภายนอกเกี่ยวกับ ธรรมมีน้อย เราจะพูดเรื่องอรรถเรื่องธรรมกับใจซึ่งเป็นของคู่ควรกันอย่างยิ่งนี้ไม่ค่อยได้พูดนะ เลยยุ่งไปข้างนอกนะ จิตใจ ไม่สัมผัสสัมพันธ์กับธรรมเลย สัมผัสอะไรมันพันกันแต่กับกิเลสเพราะงั้นมันจึงเป็นไฟ ไหม้ที่หัวใจตลอดเวลานะ ธรรมไม่ค่อยได้เข้า ใกล้ชิดกัน ความสุขในหัวใจ ของโลกชาวพุทธเราจึงไม่ค่อยมีและไม่มี อะไรอะไรก็มีแต่เรื่องของกิเลส คือภัยแห่งความสงบสุข นั่นน่ะ ห้อมร้อมตลอดเวลาและมัดอยู่ตลอดเวลา ความไม่ค่อยมีโอกาสที่จะแทรกเข้าไป พอเป็นผลขึ้นมา ว่าเป็นความสงบสุขเย็นใจ และเป็นขั้นๆเป็นที่สรุปขึ้นเรื่อยๆนี่ไม่ค่อยมี <coughs> นี่ผลของธรรมอย่างนั้น <coughs> ผลของกิเลสนี่สะดุ้งนี่ สะดุ้งด้วยความบาดความเสียวความตกใจสะดุ้งด้วยความทุกข์ความทรมาน นั่นเป็นความสะดุ้งของกิเลสมันเข้าตีหัวใจ ความสะดุ้งของธรรมนี่มันทำให้รื่นเริงบันเทิง ภายในใจนะ <coughs> ใจดวงนี้แหละ <coughs> เป็น ที่ สถิตอยู่ของธรรมและของกิเลส ไม่มีสิ่งใดที่จะมาเป็นภัยต่อ จิตใจและเป็นคุณต่อจิตใจนอกจากกิเลสและธรรมเท่านั้น <coughs> คำว่ากิเลสกิเลสนี่ ถ้าหากเราพูดเป็นภาษาของเราให้เข้าใจกันก็คือว่า สนิม มันเกิดจากเหล็กมันกัดเหล็ก เหล็กก็เสีย คุณภาพลงไปลงไปจนแหลกเหลวไป แต่ใจไม่แหลกนี่คือกันตรงนี้นะ คือใจจะทำไงให้ชิบหายไม่มีทาง แต่การ บอบช้ำนั้นยอมรับ บอบช้ำก็บอบช้ำจากกิเลสที่เป็นสนิมกัดหัวใจเอง สนิมกัดเหล็กกิเลสกัดใจนี่ มันอยู่ที่นั่นแต่ให้ใจชิบหายไม่มีทางชิบหาย มีแต่ความทนทุกข์ทรมาน แต่ตายคืออยาก เวลาทุกข์มากเขาอยากตายไปเสียอยากตายไปเสียเข้าใจว่าการตายไปแล้วจะพ้นจากความทุกข์นี้ แล้วใจมันไม่ตายที่เช่นอย่างวันนี้เป็นทุกข์มันอยากให้มีวันพรุ่งนี้ขึ้นมาวันพรุ่งนี้ก็มืดกับแจ้งความทุกข์ก็อยู่กับหัวใจเรา มันไม่อยู่กับมืดกับแจ้งนะเนี่ยกิเลสอยู่กับหัวใจธรรมอยู่กับหัวใจ สุขจึงมีที่หัวใจทุกข์จึงมีที่หัวใจตามแต่ฝ่ายชั่วฝ่ายดีจะ ปรากฏขึ้นมา หัวใจเรา โอ้เรื่องใจนี่อัศจรรย์จริงๆนะฟังที่พี่น้องหลายฟังที่เราเคยเกิดเราก็เคยพูดมารู้กี่ครั้งกี่หนคือมันสดๆร้อนๆอยู่ในหัวใจนี่นะ วันคืนปีเดือน มัน มาเป็นอดีตอนาคตอันนี้มันไม่เป็นเนี่ยสดๆร้อนๆภายในหัวใจ เวลามันทุกข์มากนะกิเลสเหยียบย่ำหัวใจ โอ้จนจะหาทางออกไม่ได้แล้วอยากตายเสีย ตายไปแล้วว่าเป็นทางออกมันไม่ได้เป็นทางออกเพิ่มทุกข์เข้าอีกนั่นน่ะเห็นไหม กิเลสมันมัดเข้าไว้มัดเข้าไว้นั่นน่ะคนที่ฆ่าตัวตายเพื่อหนีทุกข์มันไม่ได้หนีทุกข์เพื่อเพิ่มทุกข์เข้าไป ในการทำลายตัวเองอีกมันก็ไม่รู้เนี่ยกิเลสมันมัดเข้าไปมัดเข้าไปเป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนี้